วันจันทร์นี่ก็จะย้ายรถไปท่าโขงนะครับนี่ท่าโขงลพบุรีนะครับ ก็จะมาเช็ครถอัดจระบีถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันจันทร์ย้ายรถเดี๋ยวจะเปลี่ยนกุ้งจีใหม่นะครับ อันนี้เป็นกุ้งจีขุดดินนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกุ้งจีตักผักนะฮะเดี๋ยวให้ช่างอัดจระบีถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ <laughs> เนี่ยช่างก็ลุมกันนะ เอาช่างมากินกาแฟก่อน ซื้อกาแฟมาให้ช่างครับร้อนเหนื่อยเหนื่อย <laughs> ต้องปีนไปอัดจระบีทั่วคันนะฮะเนี่ยมีหน่วย service ให้นะครับเนี่ยที่ทำงานนะครับ มากินกาแฟก่อน <laughs> เนี่ยลุยหน้าดูนี่ครับ เดี๋ยวให้ช่างช่างเขาเปลี่ยนกุ้งจีขุดของผมออกก่อนนะครับ ผมจะมีกุ้งจีสองลูก มีกุ้งจีขุดกับกุ้งจีตะแกรงเพราะว่าเวลาลอกคลองเราก็ใช้กุ้งจีตะแกรงแบบนี้นะครับเนี่ยให้พวกช่างเขามาเปลี่ยนให้นะฮะเนี่ยเนี่ยฮะมันมันหนักมันใหญ่ฮะก็ต้องหลายๆคนหน่อยฮะช่วยกัน เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเก็บกุ้งจีขุดก่อนเอากุ้งจีตะแกรงไปลอกคลองนะครับหนึ่งกุ้งจีตะแกรงลอกคลองลูกกุ้งจีลูกนี้เอาไว้ลุยป่าขุดตอ ขุดเหล็ก ขุดไม้ <laughs> ผมมีสองลูกนะครับ เดี๋ยวไปลูกนี้หิ้วไปเก็บก่อน เดี๋ยวเอาลูกตะแกรงไปลอกคลองนะครับ เดี๋ยววันจันทร์เจอกันที่ท่าโขงนะครับ ประตูท่าโขงผักติดเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปลุยครับ ไอ้ของสวยน้ำใส ชาวบ้านจะได้ลอยกระทงกันได้นะครับ